มาแล้วครับที่ดินครับที่ดินวันนี้นะครับมีก็ทั้งหมดมีแปดแปลงนะครับใครต้องการที่ดินที่มีติดถนนลาดยางนะครับแล้วก็ติดน้ำนะครับมีสระน้ำให้ทุกแปลงแบบนี้นะครับแวะเข้ามากันที่บ้านพริกบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับแปลงนี้ครับก็เป็นแปลงพื้นที่ทั้งหมดเกือบห้าไร่นะครับก็ถมดินไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วติดถนนมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญมีสระน้ำให้ทุกแปลงเลยนะครับที่นี่น้ำสวยใสสีเขียวเหมือนกับสระมรกตเลยครับพาไปดูด้านไหนนะครับนี่นะครับนี่ก็เป็นโครงการนะครับบ้านสวนสุขสบายนะครับบ้านสวนอยู่สบายของเราอยู่ที่นี่ก็จะเปิดให้ลูกค้าสามารถเข้าดูพื้นที่แล้วก็จองกันได้ภายในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ที่สำคัญโปรโมชั่นพิเศษมากมายท่านใดที่มาจองในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเราก็จะมีกระท่อมนะครับมีศาลาเอาไว้สำหรับนั่งพักตอนที่ท่านมาจัดสวนตอนที่ท่านมาแปลงที่ดินนะครับให้ด้วยนะครับแล้วก็ราคาพิเศษนะครับสดได้พอได้ใครสนใจนะครับแวะเข้ามาดูนี่นะครับเป็นที่ดินที่ปรับถมไว้เสร็จหมดแล้วนะครับถมไว้สูงหนึ่งเมตรมีรั้วคาวบอยไว้ให้แบบนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ไฟสองทางสองสว่างถนนสาธารณะกว้างแปดเมตรนะครับนี่นะครับพามาดูครับแล้วก็สระด้านหลังนี่สวยมากๆเลยครับที่นี่ครับ นี่เลยครับนี่ครับสระด้านหลังนี่นะครับก็เป็นสระมรกตนะครับสีเขียวสวยๆแบบนี้นะครับมีปลาแหวกว่ายที่นี่นะครับแล้วก็มีเทอร์เลสสามารถที่จะใช้น้ำจากที่นี่รดน้ำต้นไม้ได้มีทั้งหมดแปดแปลงท่านใดสนใจนะครับแวะเข้ามาดูที่นี่เลยนะครับแล้วพบกันนะครับในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้แวะมาเลือกจองที่แปลงที่ชอบแปลงที่ใช่นะครับนี่เห็นไหมสระนี่สวยทุกแปลงเลยครับมีสระน้ำทุกแปลงแล้วที่นี่นะครับน้ำดีมากก็จะมีอยู่อย่างนี้ตลอดทั้งปีสามารถเอาน้ำจากที่นี่รดน้ำต้นไม้ได้แบบสบายๆเลยอย่าลืมนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับพบกันที่บ้านพริกบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับศูนย์ แปด แปดครับหนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับที่สวยๆแบบนี้รีบเข้ามาจองกันนะครับสวัสดีครับ